ฮัลโหล ApitsaDay วันนี้นะคะ ปกติเนี่ยก็จะแบบว่า vacation ของ ApitsaDay เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าใส่แบบบิกินี่แต่วันนี้มันมาเต็มขนาดนี้แน่นอนนะคะ ว่าวันนี้เราจะมา camping กัน เราไม่มีแบบ TikTok หรอที่มันแบบ ดีดนิ้วแล้วมันกระเด้งขึ้นเองเลยอะ
ประสบการณ์ครั้งแรกอะไรของพี่ไอซ์ที่แบบจำไม่ลืม
อะไร อะเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรถามมาเลย คือจริงๆเทรนด์นี้เนี่ยมันมาแบบว่ามานานแล้วแหละแต่เชื่อไหมว่าอภิษฎาไม่เคยไปแตะไม่เคยไปลองการ camping เลยเพราะว่าอภิษเหนื่อยอภิษชอบอะไรที่มันแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนมานะคะดิฉันก็ได้ทำการบ้านเรียบร้อยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีตรงมีเต็นท์แบบว่าเรียบร้อยสำเร็จรูปให้เราถ่ายรูปเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแบบแป๊บๆถ่ายรูปง่ายๆสบายๆ ปะ ไหนอะเต็นท์ นั่นหรอ จะบ้านี่มันไม่ได้เรียกว่าเต็นท์เอาจริงๆอะเห็นในรูปมามันต้องมีเต็นท์กลางสวยแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่วันนี้พี่ไอซ์ต้องกางเองแต่เป็นกางง่ายๆ
โอ้ modern บอกแล้วไงว่าสิ่งที่ฉันจะไม่ทำคือกางเต็นท์ไม่ใช่แนวไม่ได้ทำไง
ไหนๆมาแล้วลองหน่อยนิดนึง
จริงเหรอ มันยากเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแค่นี้คืออะไร นี่คือเตียงเหรอ เดี๋ยวก่อนนี่แน่เลยนี่คือเต็นท์ ดูจากทรงแล้ว โอ๊ย ถอดอาวุธก่อน อ่ะฝากก่อน สิ่งที่ฉันเตรียมมาเราก็จะมาแบบแป๊บๆถ่ายรูปง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆอ่ะ มาลุยโห อะไรอะเนี่ย อันนั้นน่าจะเป็นเต็นท์ แต่อันนี้มันก็คืออะไรอะ โอ้โห ขอเดาเหรอ
เดา
โต๊ะเหรอคืออะไรอะมันคืออะไรเก้าอี้เหรอแล้วใครเขานั่งกันอย่างเงี้ย
เก้าอี้ พี่เขาบอกมันกลับหัวอยู่พี่
อ๋อเหรอเกาหัวมันนึง
นี่ถูกแล้ว
อ๋อ เก้าอี้เหรอ
เก้าอี้
มันนั่งได้เหรอ
แล้วมันมีผ้าอยู่ในถุง
อ๋อต้องมีผ้าอีกโอเค อ๋อเออว่ามีผ้า อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ง่ายไหมพี่ไอ
เอออันเนี้ยง่าย อ่ะ พอละมั้งเนี่ยแคมป์แล้ว โอเคผ่านแล้วหนึ่งเก้าอี้ประกอบสำเร็จ
ไปสิ่งที่ยากที่สุดเลยดีกว่า
มีเต็นท์เนี่ยสิ อุ้ย ฮะ กลับด้านนี่ไง มาถูกทางยังอ่ะ ถูกแล้วเหรอเอาค่ะขอตัวช่วย อุ้ยเสร็จแล้วเหรอนี่ลมพัดเราจะไม่ปลิวใช่ไหม ต้องมีสมอ คือถ้าเราไม่มีอีกเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเรานอนอยู่มันอาจจะปลิวได้หายไปอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสมอนะเผื่อใครไม่รู้ก็จะให้ความรู้ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าสมอ นี่นะคุณผู้ชม ถ้าตีมือตัวเองจะคาให้นะ พูดเลย ไม่ยากเกินไป แล้วก็ ปัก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 แค่นี้จริงๆไม่ได้ยากเราไปอยู่ที่ใจเราถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบขี้เกียจแล้วเราเป็นคนที่เปิดใจนะเต็นท์ธรรมชาติพวกนี้มันคือสิ่งที่จะลงใจ พอยังถ่ายรูปได้ยัง
ยังไม่หลังคายังนี้อยู่เลย
เอ้า เพื่อ
อันนี้เอาไว้กันน้ำค้างอยู่ข้างบน
ดูจากความรู้ความสามารถ อะไรเกี่ยวกับนี้ไง ยังไม่ยากไม่ยากไม่ยากวันหลังไปแคมป์ได้แล้วเนี่ย
แต่ปัญหาคือตอนนี้เราตั้งเต็นท์ประตูมันบิดผิดไปฝั่งโน้นเราอยากให้ประตูบิดมาฝั่งนี้ พี่
เดี๋ยวก่อน
เราต้องหมุนเต็นท์
การที่ประตูหันผิดด้านมันมีผลกับชีวิตไหมต้องย้ายไหม ฮวงจุ้ยอาจารย์หมอช้างมาหรือไง
ฮวงจุ้ยไม่ดี
เหรอแต่นี่มันคือหน้าต่างนะ
เราถ้าประตูหันมาฝั่งนี้
รู้ไหมว่าการที่เราประตูเนี่ยแล้วมันหันเข้าทิศอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะสิ่งที่ไม่ดีเข้าบ้านเว้ยเราต้องหันเป็นหน้าต่างแทนมันบานเล็กกว่าประตู
อันนี้ฮวงจุ้ยจริงไหมพี่
โอเค นั่นแหละ
มาเดี๋ยวไอ้ทุบเอง เรียบร้อย พักก่อน อ๋อมันต้องมีหน้าบ้าน เนี่ย ยุสมอ เนี่ยคนก็รู้เลยว่าเราเป็นคนขี้เกียจ เนี่ยไหนทำให้ดูหน่อยสิคะมันทำยังไงนะคะไงแกล้งทำให้ดูหน่อย
อันนี้คือกำลังเรียนรู้
เรียนรู้ ไม่เคยไง เอาจริงๆเลยนะ คุ้มว่ะอันนี้คือจากใจจริงไม่แบบการแสดงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าสมมติมันกางจริงๆอ่ะคือรู้งานอ่ะคือมันไม่ได้ยากเกินไปคือ ระดับปัญญาอย่างเรามันทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะ รู้สึกแบบเพลียแล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะวันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลยไงแล้วคือวันนี้ตรงๆมีลูกค้าเข้าแล้ว อย่างนี้ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะถ้างั้นเข้าเลยค่ะลูกค้า มาเริ่มต้น นี่นะคะนี่คือเราก็ต้องต้มน้ำรอไว้ก่อนอ่ะวันนี้เลยแนะนำนี้เลยนะคะ Moccona Trio นะคือเขาผลิตจากเม็ดกาแฟชั้นดีเลิศคัดสรรเฉพาะเมล็ดกาแฟที่แบบว่าผ่านกรรมวิธีคั่วบดแบบพิถีพิถันแบบมาตรฐานจาก Moccona เลยอย่างบนโต๊ะนี้นะคะก็เป็น Moccona Trio Rich and Smooth นะคะก็เป็นสีแดงตัวนี้นะก็จะหอมกลมกล่อมอะไรอย่างนี้แล้วก็นี่ค่ะสีเขียวนะคะเป็น Moccona Trio Espresso เข้มแบบสไตล์อิตาเลียนค่ะซึ่งวันนี้อย่างที่บอกนะว่าเฮ้ยยังไม่ตื่นเลยแล้วก็เป็นแก้วแรกของวันนะคะก็เลยขออะไรที่มันเข้มๆหน่อยแล้วกันก็เลยเลือกตัวนี้ค่ะ Moccona Trio Espresso สีเขียวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะสำหรับแก้วแรกของวันนี้นะคะ แป๊บนึงมันร้อน <laughs> หอมมากรสชาติเข้มข้นใครที่ชอบแบบเข้มๆนะกินแล้วแบบตื่นเลยอย่างเงี้ยนะคะซองเขียวแต่ถ้าสมมติจะเป็น Moccona Trio Rich and Smooth นะคะก็จะเป็นแบบว่าความหอมละมุนอร่อยลงตัวนะคะใครที่ไม่ชอบเข้มมากสีแดงนี้เลยค่ะ มา Camping มันก็ต้องเอาให้สุดเราจะมาแบบว่าถ่ายรูปแอค2แอค5นาทีกลับบ้านมันไม่ได้เราก็ต้องทำอาหารทานเองบาร์บีคิวสิจ้า
พี่ไอทำอาหารเป็นบ้างไหม
จริงๆก็คือเป็นคนอ่อนหัดเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยนะใครได้ไปก็อย่าหวังว่าแบบว่าจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนในการที่แบบว่าทำอาหารเก่งอะไรเงี้ยอ่ะฉันทำกะเพราอร่อย ฉันทำสปาเกตตี้ไส้อั่วอร่อย
ต้องทำโชว์แล้วไหมพี่ไอจะมีแบบสัก EP หนึ่งไหม <laughs>
คือเกลียดการที่แบบพูดไปแล้วฉันทำดีฉันทำอร่อยได้ทำโชว์ได้
ระหว่างปิ้งไปพี่ไอซ์มีแบบ topic talk นิดนึง ประสบการณ์ครั้งแรกอะไรของพี่ไอซ์ที่แบบจำไม่ลืม
อ่ะเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรถามมาเลย
อะอย่างวันนี้บาร์บีคิวพี่ไอซ์แบบ มีตอนแบบกินเนื้อครั้งแรกอะ
อ่ะเรื่องการกินเนื้อของดิฉันก็คือว่าเป็นคนเกิดปีฉลูใช่ไหมแล้วตั้งแต่เด็กอ่ะก็มีแม่ชีคนนึงอ่ะมาบอกเราว่า หนูห้ามกินเนื้อนะลูกเพราะมันจะเป็นการกินตัวเองมันจะไม่ดี เราก็เลยแบบฝังอยู่ในจิตตรงเนี้ยว่าแบบกูต้องไม่กินเนื้อกูต้องไม่กินเนื้ออะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบมันมีแต่เนื้อให้กินอ่ะแล้วแบบฉันก็ไม่อยากเรื่องมากอ่ะแล้วฉันก็แบบ ดิฉันต้องทานเนื้อค่ะไหว้แบบขอร้องค่ะขอทานเนื้อนะคะวันนี้ไม่อยากเรื่องมากกับทีมงานแบบไม่อยากลำบากใครแล้ววันนั้นฉันเป็นซีนที่ฉันต้องทำงานแล้วแบบไปถ่ายอ่ะ นึกออกปะว่าแบบของเล่นเมื่อแบบ10 กว่าปีที่แล้วอะที่มันจะไปอยู่ในลูกบอลใหญ่ๆอ่ะแล้วแบบ คนจะกลิ้งลงมาอะไรเงี้ยดิฉันก็ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันนะ ไปเดินอยู่ไอ้ตรงที่มันลูกบอลมันมากลิ้งใส่เว้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยลูกบอลดิฉันก็วิ่งไปทางตรงอ่ะลูกเหมือนลูกบอลเขากลิ้งมาเงี้ยนี่ก็แล้วฉันก็วิ่งหนีมันดิฉันก็ล้มลงไปหน้าคว่ำไปกับหญ้าแล้วก็ลูกบอลปั๊บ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 ทับตัวไปฉันก็แบบเฮ้ยนี่มันมาจากการกินเนื้อแน่เลยเนี่ยค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจะกินเนื้อแล้วแบบหลังจากนั้นก็กินแล้วกินมาเรื่อยๆแต่ นี่บาร์บีคิวมันก็ต้องมีซอสบาร์บีคิวเซถ้าไม่มีซอสมันจะเป็นบาร์บีคิวได้ยังไง นี่
พี่ไอซ์
จ๋า
อย่างแบบเล่นละครครั้งแรกเรามีเรื่องเล่าไหม
โอ้โหละครเรื่องแรกรู้ไหม ว่าฉันได้บทเป็นอะไร บทเป็นนางเอกคู่สองจ้าแล้วไม่รู้จะเล่นยังไงเว้ยเพราะว่าในบทอ่ะอีพวกนางเอกอ่ะมันชอบไม่พูดเราก็จะว่าเราก็รู้สึกว่า ไม่มีบทพูดมันเล่นยังไงอ่ะเราก็เล่นไม่เป็นเราก็แบบการเล่นเป็นคนดีในการที่แบบสมมติเนี่ยตัวร้ายมาว่าเราอ่ะแล้วอีนี่ก็แบบก็มันไม่มีบทให้พูดอ่ะ
พี่ไอซ์ต้องทำสีหน้าเหรอหรือว่า
ใช่ฉันต้องทำหน้าเศร้าฉันต้องแบบเหมือนโดนเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็โดนเศร้าแล้วก็แบบฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรเว้ยฉันไม่รู้จะ acting ยังไงฉันจำได้ว่าฉันรักไก่ในการอะไรวะก้มหน้าเพราะว่าไม่รู้แล้วตอนนั้นอะเล่นกับพี่บุ๋มรัญญาพี่บุ๋มรัญญาแล้วเป็นแม่แบบเงยหน้าแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ จริงๆไม่ใช่อะไรนะไม่รู้ต้อง acting ยังไงคุณหลบก่อนหลบกล้องอะไรเงี้ยเพราะมันไม่รู้จะ acting ยังไงอะแล้วก็เล่นละครรู้สึกแบบยากมากตอนนั้นน่ะ หลังจากนั้นฉันไม่เคยมีบทคนดีเข้ามาอีกเลยอะไรเงี้ยคือเล่นร้ายอ่ะมันก็ยากอีกแบบนึงนะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเล่นบทคนดีอ่ะยากกว่าทุกอย่างมันต้องออกทางสายตามันต้องเป็นคนน่าสงสารซึ่ง อันนี้คือพระเจ้าต้องให้มาว่าเธอต้องเป็นคนหน้าตาน่าสงสารนะซึ่งแบบ หน้าตาเรามันไม่ได้น่าสงสารหน้าตาเรามันอ้อนอะไรเงี้ย เย้ เสร็จแล้วเฮ้ยแล้วสีสวยคือแบบขายได้ไม้ละ20 บาทเลยอะ กินด้วยกันไหมคะอย่างเงี้ย พูดเยอะแล้วเหนื่อย ขอเบรกพักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่ง อากาศแบบเนี้ยเราก็ต้องดื่มอะไรที่มันแบบเย็นสดชื่นสดชื่นใช่ไหมแล้วไอนะคะ มีแนะนำ2สูตรด้วยกันนั่นก็คือ MocconaTrio Americano Low Calorie นะคะ แค่ 35 กิโลแคลอรี่เองนี่ก็คือสีแดงแบบนี้นะคะ รับรองว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพค่ะ แต่ที่อาจจะขอเลือกนะคะ คืออีกสูตรหนึ่งนั่นก็คือ MocconaTrio Americano แบบไม่มีน้ำตาล แคลอรี่ต่ำเพียงแค่ 5 กิโลแคลอรี่เองนะ สามารถชงดื่มกับน้ำเย็นได้เลย อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น นั่นน่ะสิ ชงไปพร้อมกันเลย มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะคะ ก่อนอื่นก็ เทน้ำเย็นที่เรามี ซึ่งน้ำเย็นนะคะ หาง่ายมาก มีทุกที่ แล้วเราก็ต้องเติมแบบน้ำแข็งนิดนึง สดชื่น เย็นสดชื่น จริงๆ MocconaTrio เนี่ยนะเขามีแบบว่าหลายสูตรหลายรสชาติมากๆเลย แต่วันนี้เนี่ยไอขอแนะนำทั้งหมด 4 สูตรนี้นะคะ 1 เลย MocconaTrio Espresso ค่ะ แบบชงร้อนเข้มสไตล์อิตาเลียน MocconaTrio Rich and Smooth แบบชงร้อนหอมละมุนอร่อยลงตัว MocconaTrio Americano Low Calorie ชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น แคลอรี่ต่ำเพียงแค่ 35 กิโลแคลอรี่เท่านั้น MocconaTrio Americano Sugar Free ชงได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็น ไม่มีน้ำตาล แคลอรี่ต่ำเพียงแค่ 5 กิโลแคลอรี่เท่านั้น โอ้โห สุดยอดมากๆแล้วสำหรับใครที่อยากจะลองชิมลองซื้อนะคะ แบบว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆเลย ก็คือตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ และสำหรับทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ได้แก่ Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ JDE World of Coffee นะคะ และสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆนะคะ ได้ทาง Facebook Fanpage Moccona Thailand ค่ะ คือ ก่อนมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันร้อนมันจะมา Camping ทำไม แต่จริงๆมันได้ มันเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลยคือเรารู้นะว่าแบบภาพมันสวยแต่แบบของจริงมันเป็นยังไงคือมันต้องลอง แล้ววันนี้ก็คือมาลองแล้วกางเต็นท์เองจ้ะทำบาร์บีคิวเองจ้ะชงกาแฟเองจ้ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ SWT Land Camp นครปฐมนะคะ ก็คือไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เอง แล้วที่นี่นะคะก็มีเป็นแบบเป็นห้องแล้วก็หรือว่ากางเต็นท์นอนแบบนี้เขาก็มีให้แล้วก็มีแบบ paddle board ว่าแบบว่าพายเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ ก็สำหรับใครอยากลองมีแบบ experience ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาได้ค่ะใกล้ๆอ่ะขยับหน่อยร้อน บังแดดนิดนึงโอเค ไปแล้วนะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากแบบว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับช่อง ApitsaDay EP หน้าจะเป็นแบบว่าทำกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ถือว่าชีวิต complete ละ สามารถแบบรู้สึกแบบสามารถบอกคนอื่นได้แล้วว่าเป็นผู้หญิงลุยๆ เราแบบสามารถแคมป์ได้ออกแคมป์ complete ละ บ๊ายบาย